สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดสุพรรณบุรี จัดกิจกรรมเข้าวัดทำวัดพฤหัสบดี วัดโพคอย อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรีโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดสุพรรณบุรี ได้กำหนดจัดกิจกรรมเข้าวัดทำวัดพฤหัสบดี โดยมีพระประหลัดเลียบปัญญา วัฒโน เจ้าคณะตำบลท่าระหัดเจ้าอาวาสวัดโพคอย คณะสงฆ์ตำบลท่าระหัด พร้อมด้วยนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นายธีรยุทธ์ จันดิฐวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นายปริญญาเขมชิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและพุทธศาสนิกชน ร่วมสวดมนต์ทำวัดและเจริญจิตภาวนา ณ ศาลาการประเรียนวัดโพคอย ตำบลท่าระหัด อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี